สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนนหอมสุขใจนะครับ หน้าอบตนนหอมนะครับ บ้านนนหอม ตำบลนนหอม จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกไม้เลื้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี หลักไม้เลื้อยเป็นพวกกาบมะพร้าวเพื่อนๆจะทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ หลักของการไม้เลื้อยนี้มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกาบมะพร้าวนะครับ ก็คือถ้าอยู่ตามธรรมชาติถ้าเราเห็นเราก็จะเข้าใจว่ามันเลื้อยในบริเวณใดได้บ้างนะครับ แม้แต่ ไม้ ที่เหลือแต่แก่นนะครับ ไม่มีผุ ครับแม้แต่ไม้ที่มีแต่แก่นๆของมันเนี่ยมันก็สามารถเลื้อยได้นะครับ เพราะว่ามัน ตัวการยึดเหนี่ยวของรากนั้นมัน มันสร้างมาเพื่อ การเกาะจับโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับ ต่อไปผมจะไปดูวัสดุที่เราจะมาทำเป็นหลักแทนพวก กาบมะพร้าว ซึ่ง เป็น วัสดุที่ใช้ได้ดีแล้วก็ดีกว่ากาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ แน่นแล้วก็สวยกว่ากาบมะพร้าวนะครับ ถ้าเราเลือกได้ดีๆนะครับ ครับ นี่ก็คือขอนไม้เก่าก็สามารถเอามาทำเป็นหลักไม้เลื้อยได้นะครับ นี่ครับ นี่คือทำได้หมดเลยนะครับ พวกนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวกกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ที่เป็นเปลือกหนานะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้มะโหดนะครับ ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านนะครับ ไม้ป่าที่มีลูกคล้ายๆกันกับองุ่นนะครับ แถวอีสานหรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่ามะโหดนะครับ กินแล้วจะมีรสฝาดๆหน่อยนะครับ ตอนสมัยเด็กๆจะใช้เป็น ตัวที่ใช้ถูขี้ไคลนะครับ นี่ครับ มันเปลือกมันจะหนาแล้วก็มีรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับ สามารถที่จะเอามาทำเป็นหลักได้นะครับ เปลือกมันบางนะครับ แต่ว่ามันมีรอยตะปุ่มตะป่ำซึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเอ่อซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องว่าจะต้องเป็นไม้มะโหดหรือว่าไม้ ผุนะครับ แต่ว่า ไม้ที่มีเปลือกขนนุ่มๆใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ มันใช้ได้ดีกว่าพวกกาบมะพร้าวอีกนะครับ พวก ต้นมะขามนี่ก็ใช้ได้ดีนะครับมะขามนี่ก็มีความคงทนแล้วก็ตัว เปลือกของเขาก็จะเป็นขุยๆนะครับ สามารถเป็นตัวยึดเกาะของไม้เลื้อยได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม้เลื้อยนี่ก็คือไม่ไม่จำเพาะเจาะจงนะครับได้ จะเป็นพลูต่างๆ หรือว่าเป็นพวกฟิโลนะครับ อันนี้เป็น ออมเพชรนะครับ นี่ก็ผมใส่ไม้เลื้อยไว้มันยังไม่ถึงขั้นเลื้อยนะครับ นี่คือออมเพชรนะครับ นี่ก็เป็นออมเพชรนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นเอ่อ เป็นพลูแอปเปิลยักษ์นะครับ เพิ่งใส่เข้าไปนะครับก็เป็นพลูราชินีหินอ่อนนะครับ ก็เป็นพลูทองนะครับ พลูทองกำลังเลื้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพลูแอปเปิลยักษ์นะครับ แอปเปิลยักษ์นี้ผมใช้ขอนไม้ผุนะครับเสารั้วเก่าๆนะครับ มันก็ยึดติดได้ดีนะครับไม่มีหลุดนะครับ นะครับ สวยงาม นะครับ นี่ได้จากเอ่อเขาเรียก ไม้ที่เขาเศษไม้ที่เขาเลื่อยทิ้งนะครับ เป็นเป็นเปลือกไม้นะครับ แล้วก็เอามาทำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพลู เอ่อ งาช้างนะครับ พลูด่างงาช้างนี่ก็เป็นเสารั้วเก่านะครับ ก็เอามาทำก็สามารถเลื้อยได้นะครับไม่มีปัญหาเพราะว่า นี่ครับมันเป็นแข็งๆแต่ว่า ถ้าเรารดน้ำให้มันชุ่มๆมันก็จะสามารถยึดเกาะได้นะครับอย่างแน่นเลยนะครับ ดึงให้ตายก็ไม่ออกนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ นี่คือราชินีหินอ่อนเอ้ยนี่คือพลูด่างงาช้างนะครับแต่เขาใหญ่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในดินที่มีขนาดปริมาณเยอะแล้วก็ ลงหลักด้วยนะครับเขาจะไล่จาก เล็กๆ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 ขึ้นมาแล้วก็จะใหญ่ๆใหญ่ๆขึ้น บางคนตกใจนะครับไม่เคยเห็นพลูด่างงาช้างใหญ่ขนาดนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นราชินีหินอ่อนนะครับ นี่คือราชินีหินอ่อนครับตัดไปหลายรอบแล้วครับสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้เก่านะครับเป็นเศษไม้ที่ เป็นเปลือกไม้ที่เขาเลื่อยออกแล้วก็เอามาตอกประกบกันนะครับ ก็แก่นเป็นไม้แข็งนะครับแต่มันก็เลื้อยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นราชินีหินอ่อนก็เป็นไม้แข็งก็เลื้อยได้นะครับ ส่วนพวกนี้ปลูกใหม่นะครับ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวมันก็เลื้อยนะครับ สู้พวกกิ่งไม้หรือขอนไม้ไม่ได้นะครับนี่ มันจะจับแน่นนะครับทนนะครับอันนี้เป็นพลู เป็นออมกระหนกนะครับ ลายกระหนกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นออมชมพูนะครับออมชมพูก็เลื้อยดีนะครับนี่เป็น เสารั้วผุๆนะครับก็มาตอกประกบกันแล้วก็ ยึดแน่นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกาบมะพร้าวดั้งเดิมนะครับอันนี้จะมีปัญหาเรื่องเวลาใช้ไปนานๆแล้วมันผุแล้วมันหักนะครับเพราะว่า เป็นไม้อ่อนเนื้ออ่อนนะครับ ตอนนี้มันมันโทรมเร็วนะครับนี่ก็คือ ประมาณปีกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นพลูเอ่อ เขาเรียกพลูอินโดนะครับ ตัวนี้สงสัยมันจะกลายนะครับ เป็นก้ามปูเลยนะครับเนี่ย ออกมาเป็นก้ามปูเลยนะครับอินโด ก็ตลกดีนะครับ เพิ่งจะเห็นเหมือนกัน ถ้าตามหลักทั่วไปเราก็จะเห็นพลูอินโดเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นก้ามปูเลยครับ คล้ายๆกับเงินไหลนองทองไหลมานะครับ สงสัยมันจะกลายนะครับ ครับสรุปก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เผื่อใครที่หาหลักปลูกต้นไม้ไม่ได้นะครับ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ไม้ที่หุ้มด้วยกาบมะพร้าว แต่ไม้ที่มีเปลือกขนนุ่มๆมันก็สามารถสามารถใช้ได้หมดนะครับ หรือว่าจะเป็นไม้ที่ผุหรือว่าจะเป็นไม้ที่มีรูปลักษณ์ต่างๆ แต่เคล็ดลับง่ายๆก็คือเวลาเรารดน้ำให้รดไม้ด้วยนะครับ เพื่อมันจะชุ่มแล้วก็ พอไม้ชุ่ม รากของ ฟิโลหรือว่ารากของพวกพลูต่างๆ ก็จะสามารถแทรกซึมเข้าไปเกาะติด ได้นะครับ นั่นคือหลักง่ายๆนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ลองทำดูนะครับ ครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อวันหลังจะได้หาเคล็ดลับดีๆมาแชร์กันอีกนะครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่ที่สวนโนนหอมสุขใจนะครับ หน้าอบตบ้านโนนหอมนะครับอบตหลังเก่านะครับ เสียงลมแรงหน่อยนะครับ เป็นลมหนาวนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดการกับพลู แอปเปิลนะครับ ก็ได้ยาวพอที่จะทำการตัดชำได้แล้วนะครับ จะพ้นตอที่เสียบไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันจะไม่ตัดต่ำมากนะครับ เพราะว่าเอาที่เขาเลื้อยขึ้นมาได้แล้วนะครับ นะครับ ได้มาแล้วนะครับหนึ่งยอดนะครับ นี่ครับคือพลูแอปเปิลนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ตัดเท่ากันไปเลย นี่จิ้มนะครับ มาดูกันนะครับว่า ถ้าไม่มีกาบมะพร้าวมันจะเลื้อยได้ไหม ธรรมชาติของพลูมันเลื้อยได้อยู่แล้วล่ะครับ ขอแค่มีไม้ที่ ให้เขาเลื้อยนะครับ รากก็ติดครับ ตัดรากเขาหน่อยนึงนะครับ รากอย่าง ลึกมากเลย รากเขาลึกมากเลยนะครับ รากเขาใหญ่มากนะครับ ลำต้นเขาใหญ่ เอารากเขาติดมาได้ยิ่งดีนะครับ ไม้มันผุนะครับ แล้วเราถ้าอยากให้มันเลื้อยเราก็เวลารดน้ำก็พยายามรดไม้เป็นหลักด้วยนะครับ ไม้หลักด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมันชื้นแล้วมันจะ มันจะเลื้อยง่ายนะครับ มันจะเกาะจับง่าย ถ้าไม่แห้งมันจะเกาะจับยากนะครับ มันเป็นธรรมชาติของพลูนะครับ มันเลื้อยได้อยู่แล้วนะครับ ตามธรรมชาติก็ไม่มีใครไปพันกาบมะพร้าวให้มันนะครับ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ มีรากตึมเลยนะนี่ราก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 ตึมเลยนะครับ นะครับ อยู่ในร่มจัดนะครับ มันเลยเขียวนะครับ อันนี้เป็นฮาร์ปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดเป็นท่อนๆนะครับ ในส่วนที่เราตัดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับคำถามที่ว่า เราปลูกพลูด่างหรือว่าพวกพืชตระกูลพลูไม้เลื้อยนี่ถ้าเรามีหลักแล้วมันไม่มีพวกกาบมะพร้าวหรือว่า ไอ้ที่หุ้มให้มันเกาะนี่มันจะเกาะไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือคำตอบนะครับ อันนี้ผมก็เป็นหลักหลักผุๆนะครับ หลักเปล่าๆนะครับ ก็เลียนแบบตามธรรมชาตินะครับ ก็คือให้มันเลื้อยของมันเองนะครับ ไม่มีกาบมะพร้าวหุ้มหรือว่ามีวัสดุ มาหุ้มห่อหุ้มนะครับ ก็คือให้มันเลื้อยตามแกนของต้นไม้นะครับ ตามธรรมชาติของพวกนี้มันอยู่ตามป่ามันก็ไม่มีอะไรห่อหุ้มให้มันอยู่แล้วนะครับ ก็มันก็จะเลื้อยของมันได้เองนะครับ ขอเพียงแค่เวลาเรารดน้ำเราก็รด ให้มันชุ่มนะครับ เนี่ย รดเสาให้มันชุ่มนะครับ มันก็จะสามารถเลื้อยขึ้นไปได้อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นพลูแอปเปิลนะครับ อันนี้ก็เป็นพลู พลูด่างงาช้างนะครับ เนี่ย มันก็เลื้อยของมันเองนะครับ นะครับ นี่ครับ มันก็เกาะของมันได้นะครับ โดยไม่มีอะไรห่อหุ้มนะครับ โดยมีกาบมะพร้าวห่อหุ้มนะครับ ขอแค่เวลาที่เรารดน้ำเราก็รดเสามันบ้างนะครับ เพื่อให้มันตะเกียกตะกายขึ้นไปได้ เพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นสามารถยึดเกาะได้นะครับ นี่ก็คือหลักง่ายๆนะครับ เอามาแบ่งกันดูนะครับ ทีนี้ก็ เราก็จะมาตัด ออม กระหนกนะครับ เป็นลายกระหนก มันก็อยู่ที่ว่าเราจะตัดสูงระดับไหนนะครับ ถ้าเราอยาก ให้มันสวยเราก็เหลือพื้นที่ให้มันมากนะครับ ไม่ต้องตัดจำมากนะครับ แล้วค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวรากมันขาดนะครับ ถ้ามันเวลาเราชำให้มันติดรากก็ดีแล้วครับ โอกาสโอกาสฟื้นตัวของมันมันจะดีกว่าที่ไม่มีรากนะครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆแกะนะครับ แกะตีนเขาออก จากต้นไม้ อืมตัวนี้แน่นมากเลย อืม อืม นี่ครับได้มาแล้วนี่ครับ เห็นนะครับ ก็ตัดอีกนะครับ ปล่อยตอมาให้สูงนิดนึง เพราะว่าโอกาสข้างหน้ามันจะได้แตกมาหนึ่งสอง อาจจะซึ่งสามก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนนะครับ นี่ผมตัดไปหลายเที่ยวแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่มันแรงๆนะครับ เห็นไหมล่ะครับหอมกนก ลายสวยไหมครับ ไม่รู้หลุดเฟรมหรือเปล่านะครับ เพราะว่า จะชะโงกหน้าดูก็บังแดด ตั้งกล้องถ่ายนะครับ